สวัสดีครับ FC ของแป๊ะ ชัยยศทุกท่านนะฮะ ตอนนี้เริ่ม มีแรงขึ้น กระชุ่มกระชวยขึ้น ได้ไปพบแพทย์ได้ กินยา ก็รู้สึกดีขึ้น คลิปช่วงนี้ช้าไปหน่อยเพราะว่า อยู่ช่วงรักษาตัวผมก็ สบายตัวก็ทำไม่สบายตัวก็ต้องนอนพักผ่อนนะฮะ วันนี้จะมาคุยมาเล่าเรื่อง ตอนโดนกระบองครั้งแรก ที่ติดคุก ไปโดนที่บางขวาง ตอนย้ายไปบางขวางแล้ว คือตอนสมัยที่ติดอยู่ราชบุรีตอน ขาระวางตอนสู้คดีเนี่ย ก็ไม่มีเรื่องพวกนี้เพราะว่า มันจะเป็นคุกที่ ไม่เหมือนกับคุกที่ปิดมันเป็นคุกเปิด คุกปิดกับคุกเปิดก็คือคุกเปิดก็หมายความว่าคุกที่ยังมีการเข้าออกเข้าออกมีออกศาลมี ไปไหนต่อไหน แต่คุกปิดเนี่ยอย่างบางฝั่งนี่เขาเรียกคุกปิด คือเข้าแล้วก็ปิดเลย จะเปิดก็เฉพาะเจ้าหน้าที่ ที่เข้าไปทำงานในนั้น นานๆก็จะรับน้องใหม่สักครั้งหนึ่ง ก็เปิดรับ เนี่ยคุกมันจะเป็น คุกปิดคุกเปิด ทีนี้ผมย้ายไปที่ เรือนจำกลางบางขวางในปีพ.ศ. 2521 ก็ถือว่าใหม่ ยังใหม่ยัง เป็นคนใหม่ยังไม่ค่อยรู้อะไรหรอกว่า คุกที่มันโทษเยอะๆที่เขาติดกันนานๆ แล้วก็มีแต่คดีปล้นคดีฆ่า จับตัวเรียกค่าไถ่อะไรต่ออะไร พวกเนี้ยเขาอยู่กันแบบไหน เขาใช้สันดานกันแบบไหนเราไม่รู้ ผมก็ไปอยู่ ปีแรกก็ ค่อนข้างจะดีเพราะว่าการงานอะไรก็ถูกดึงไป ในตำแหน่งที่ดีฝ่านักโทษทั่วไป คนที่ทำงานในคุกเนี่ยถ้าเป็นคนที่ อยู่ในตำแหน่งที่ดีนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กเส้น เส้นนายคนนู้นเส้นนายคนนี้เด็กฝากเด็กอะไรพวกเนี้ยก็จะ ดึงไปทำ เป็นเสมียนมั่งไปเป็นหัวหน้าของงานมั่งไปเป็น หัวหน้าโรงเลี้ยงคือจะอยู่ในตำแหน่งหัวหน้าหมด พอวันดีคืนดีติดได้ปี2ปี3ปีแล้วก็ขอผู้ช่วยติดกระบองให้ มีญาติมีอะไรมาเดินเรื่อง ผมนี่ไม่มีเส้นเข้าไปเพราะว่า หนึ่งเราเล่นกีฬาเก่ง สอง เราทำงานได้ พอมีความรู้ เขาก็เอาเราเข้าไปทำงาน ก็มีน้อยส่วนน้อยที่จะเป็นแบบผมเนี่ยนะแล้วเข้าไปทำงานอยู่ห้องพยาบาลเป็นผู้ช่วยหมอ ทีนี้ ขึ้นปี22ไปอยู่ได้ปีหนึ่งปี22เนี่ย มันก็มี นักโทษคนหนึ่งเขาก็เป็นเด็กนายเด็กเส้น ชื่อวิทย์ ก็ มาตีสนิทพูดคุย คือเราก็คุยกับทุกคนอยู่แล้วคุยได้หมด ไม่ว่าจะเป็นเด็กที่ไหน คุย ไปคุยมาตอนนั้นช่วงนั้นผม ไปล่าเดิมพันตะกร้อได้ทุกอาทิตย์อ่ะ ผมจะมีเงินทุกอาทิตย์อ่ะ อาทิตย์หนึ่งหลายๆพันบาท ค่าตั๋วนะ มันก็เห็นผมมีเงินก็มา ตีสนิทคุยโน่นคุยนี่ ก็ยืมเงินเราไป1,000ผมก็ให้มันยืมบอกขอยืมเงิน1,000เอาไม่กี่วันหรอก ไม่อยากเป็นหนี้ใครนานเอาแค่สัก ไม่เกินอาทิตย์เดี๋ยวก็ ใช้คืนให้ ผมก็ให้มันไป ทีนี้มันอาทิตย์หนึ่งแล้วมันก็ยังเฉย มันเริ่มเฉยเครื่องแล้ว ภาษาคุกก็เรียกเฉยเครื่อง คือเฉยไม่เฉยเปล่าแล้วทำเครื่องไม่ถูกกับมึงไปด้วย เราก็ไม่รู้เพราะว่าเรายังไม่ได้เดือดร้อนอะไรก็ปล่อยไป เรายังมีเงินใช้อยู่ก็ปล่อย ปล่อยไปปล่อยมา มันกลายเป็น2 เดือน3 เดือน มันก็ไม่จ่ายแล้วมันก็ไม่มาพูดมาคุยอะไรกับเรา คือเฉยไปเลย ก็พอดี วันนั้นมันเป็นวันงานขึ้นปีใหม่ งานขึ้นปีใหม่ ปี 2522 นั่นแหละ เขาก็จัดงานกันมีลำวงมีอะไรต่ออะไรในคุก แล้วก็ ของเมาก็ พอมี ใครที่ เส้นดีๆใครที่ พอจะมีช่องทางอะไรเงี้ยผมก็ได้ผมก็มี นะ เมา ก็ เล่นรำวงร้องเพลงขึ้นเวทีร้องเพลงเชียร์รำวง อะไรก็พอดีไปเจอมัน มันก็ทำเฉยไม่ทักไม่ทายอะไร นี่ความที่เราเมา เราก็เริ่มหมั่นไส้ <coughs> ก็เลยถามว่า เฮ้ย มึงยืมเงินกูไปบอกอาทิตย์ถึงจะจ่ายนี่มันตั้ง 2-3 เดือนแล้ว ทำไมมึงไม่จ่ายแล้วมึงก็ทำเป็นเฉยไม่พูดไม่บอกอะไรเลยสักอย่างหนึ่งมันยังไงวะ มันก็บอกว่า มึงนี่ทวงทรงเดชมันว่าผมมึงนี่ทวงทรงเดชนี่ว่า มึงไม่รู้ว่า ใครยืม มันพูดแบบเนี้ย หมายความว่า ให้มันรู้มั่งว่าใครเป็นใครคือก็ออก ความหมายก็คือโกงมึงนั่นแหละกูไม่ให้อะไรอย่างเงี้ยลักษณะ ให้มันรู้มั่งว่าใครเป็นใครมึงใครยืมมึงไอ้อย่าทวงทรงเดช ไอ้สัตว์มึงอะ อย่า ซ่าให้มากมันก็ว่าอย่างนี้ ผมว่าเอ้า ไอ้เหี้ยมึงยืมเงินกูแล้วมึงยังมาด่ากูอีก มียังไงวะเนี่ย กูจะด่ามึง แล้วทีหลังไม่ต้องมาทวงกูนะ มันก็ว่าอย่างนี้มึงอย่ามาทวงกูอีกนะทวงกูว่าเป็นเรื่องแน่เลย ผมก็เดินเข้าไปใกล้มัน มันก็ทำยืนมองแบบไม่กลัว ลักษณะเหมือนว่ามึงจะทำอะไรกู เขาเด็กเส้นไงเขาเด็กนาย เดินเข้าได้ช่วงได้ระยะก็ ปัง เข้าไปที่ปาก หงายท้องลงไปผมก็ ชาร์จเลยชาร์จซ้ำเลย เตะไปอีก 2-3 ที นายเขาก็มาห้าม เพราะว่ามันเป็นวันงานด้วยเขาก็รู้ว่านักโทษ หลายกลุ่มเมาเขาก็กลัวจะเกิดเรื่องใหญ่เกิดจะเกิดกันฮือกัน อะไรกันขึ้น ใครเลิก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  พอแล้วนะ หยุดแค่นี้นะเรื่องอะไรกันวะ อะไรเงี้ย ผมก็ไม่พูดไม่บอกว่ามันเรื่องอะไรไม่อะไร ก็แยกก็แยกกันไปก็ต่างคนต่างแยก สักพักหนึ่งลูกพี่มันเข้ามา ลูกพี่มันเป็นนายเข้ามา มันก็ไปบอกลูกพี่มันเลย คือนักโทษเนี่ยปกติถ้ามีเรื่องเนี่ย ก็จะต้องเรียกไปสอบสวน ว่าเรื่องอะไรกัน มีเรื่องอะไรกัน ใครทำใครก่อนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะไปสอบสวนแต่ไอ้นี่มันมาปุ๊บพอลูกน้องมันมาฟ้องปุ๊บมันก็เรียกผมไปเลย พอเราไปถึง มันก็บอกว่านั่งลง นั่งลงฟ้าไม้กระบองเลย ตีปังเข้าไปที่หลัง ทีแรกเลย บึกเข้าไปจกขึ้นมาข้างหน้าเลยนะ ซึ่งช่วงนั้นมันเป็นอารมณ์ที่ โคตรจะคับแค้นเลยอ่ะ เพราะว่าเราไม่เคยให้ใครมานั่งตีเราแบบนี้หรอกอยู่ข้างนอกเราก็ไม่เคยมาใครมาแตะเราได้ อยู่ข้างในต้องให้มันนั่งให้มันตี และตีโดยที่แบบไม่มีความเป็นธรรมด้วยนะไม่มีการสอบสวนไม่ถามเลยว่าเรื่องอะไร ถึงก็ฟาดเราเลย เกิดอารมณ์แค้นมากตอนนั้น แค้นจัดเร็วแบบโอ้โห ถ้า ไปข้างนอกมึงต้องฟั่มแน่มึงต้องลงไปนอนคุกขี้ฝุ่นแน่นอน กูจะไม่ให้มึงมีชีวิตรอดเลย ตีผมไปเทง เสร็จแล้วมันก็บอกยัง ไม่หมด นั่งดีๆเดี๋ยวมันก็ขวด ปั๊มออกมาอีกที่กลางหลัง ผมก็หัวพุ่งไปข้างหน้าแบบ โดนแรงไม้กระบองก็พุ่งไปข้างหน้า มันก็ทำท่าเหมือนจะเตะเสย ผมก็ยกมือปิด ลุกขึ้นมานั่งอีก มันก็ฟาดซ้ำลงมาอีก ทีที่สาม เจ็บมากทีที่สามเนี่ยตีลงไปโดน แทบจะ มันเอวอะช่วงมันเอวอะ ตรงห่างกระเบนอะ ถ้าเป็นภาษาบ้านนอกเขาเรียกชายห่างกระเบนชายกระเบนตรงที่เหน็บกระเบน คือตรงมันเอว แล้วมันโดนกระดูก เจ็บแล้วปวดมาก มันตีผม3 ทีแล้วมันก็หยุด พอเราเห็นมันหยุดปุ๊บ เราก็ลุกเลยลุกเดินไปเลย มันก็เรียกเรากลับมาอีก เฮ้ยกลับมาอีก ทำไม ทำไม มึงลุกไปไม่ทำความเคารพ แบบว่าเราต้องโค้งมันก่อนแล้วเราไปอ่ะแล้วมึง ไม่มึงตีกูอยู่มา แบบนึกมึงให้กูโค้งมึง ผมก็บอกเฮ้ย เดินหนีเลย มันก็ไม่ค่อยกล้าซึ่งผมคิดว่าถ้าเป็นคนอื่นมันอาจจะตีลุยเป็นเยอะฝันนี้แต่ว่ามันไม่กล้าตีผมเพราะว่ามันเห็นผมทำงานดีมันก็คิดว่าผมอาจจะเป็นเด็ก เส้นใครสักคนหนึ่งในนั้น แต่ว่าก็ตีเอาใจลูกน้องอ่ะ ลูกน้องมาฟ้อง ไอ้ลูกน้องอ่ะ ตัวผิดมายืมเงินเราเรื่องมาด่าเรา แต่มันไม่สอบสวนมันตีเลยเข้ามามันตีเลย จำทุกวันนี้เลยไอ้คนเนี้ย แค้นมาก แล้วลาไอ้รอยไม้กระบองเนี่ยนะ ตีปั้ม ปั้มเหมือนที่หนังแล้วเนี่ย หนังจะไหม้เหมือน เราโดนไฟลวกเลยเป็นขาวๆเลยเป็นแนวขาวเลย แล้วก็จะปูดขึ้นมา ไอ้ที่ข้างในก็ช้ำข้างนอกก็ไหม้เป็น หนังสีขาวๆ ปีนึงอ่ะมาดูยังลายก็ยังอยู่ แค้นมากไอ้ตัวเนี้ย ถ้าเจอข้างนอกเนี่ย ต้องพาแม่งไปเลี้ยงไอ้เนี้ย ถ้าเจอมันนะ เลี้ยงแม่งให้คานเลย ไม่คานไม่เลิกเลี้ยงด้วยไอ้ตัวเนี้ย ทำแล้วเจ็บมาก แล้วตั้งอันนั้นผมก็เริ่มคิดเลยว่าต่อไปนี้ กูจะไม่ให้ใครแตะตัวกูนะ ใครมาตีกูทรงเดชแบบนี้ไม่ได้แน่นอนแล้ว ครั้งแรกเนี่ยเราตัดใจเพราะว่าเราคิดว่าเราน่าจะทนได้ ทนได้มันทนได้จริงแต่ว่า โหความรู้สึกนี่มันบอกไม่ถูก ตั้งแต่นั้นเราก็เริ่มศึกษาว่า กฎระเบียบเรือนจำมีอะไรบ้างกฎหมายเรือนจำมีอะไรบ้าง แล้วก็ศึกษากฎหมายข้างนอกด้วยกฎหมายอาญาคดีอาญาศึกษา แพ่งอาญาอะไรอ่านหมดอ่ะ จนตอนหลังผมสามารถที่จะเขียนคำร้องให้นักโทษได้ส่งไปศาล รับจ้างเขียนคำร้องส่งไปศาล และตัวเนี้ยก็เป็นอาวุธประจำตัวเรา พวกนี้จะไม่กล้า ถ้าไม่ผิดจริงนะ ถ้าถึงผิดจริงก็ต้องลงโทษตามระเบียบไม่ใช่มาตีส่งเดช ไม่ใช่ตีตามใจชอบ เพราะว่าระเบียบเขาจะมีเขียนโดยไม้ไหวกี่ทีกี่ครั้งอะไร กี่เซนเขาจะมีหมดละ ตหลังไม่กล้าเพราะว่า มึงตีกูอะไรกูฟ้องศาลมันนั่นแหละถ้ามึงตีกูแบบผิดระเบียบนะกูฟ้องศาลแน่นอน ไม่รู้ล่ะมึงจะแพ้มึงจะชนะมึงก็ต้องไปขึ้นศาลกับกูล่ะมึงต้องเสียเวลาไปขึ้นศาลกับกูแล้วมึงเป็นคนตีกูกูเชื่อว่ามึงไม่ชนะหรอก ฟ้องคดีทำร้ายร่างกายทำเกินฝ่าเหตุ หลังไม่มีใครกล้ากับผม บอกแกไปยุ่งกับไหมนี่หัวหม้อ เขาว่าง กูไม่ได้หัวหม้อหรอก กูเรียนรู้ไว้เพื่อไว้ป้องกันตัวกูเองเพราะว่ามึงไม่ปฏิบัติตามระเบียบ ที่ควรจะปฏิบัติ กับนักโทษมึงเล่นพวกเล่นพ้องมึง มีเส้นมีสายกัน แล้วมึงก็มาระบายลงที่เรา หลังจากนั้นน่ะ จากปี22มาจนปี28ย้ายเรือนจำ กลับราชบุรี มาอยู่ราชบุรีอีก3 ปี ไม่เคยมีใครแตะ ชัยยศได้ ใครก็ไม่กล้าแตะ ถ้ายิ่งมาราชบุรีด้วยยิ่งไม่กล้าแตะเลยเพราะว่าหนึ่ง ใกล้พวก ถ้ามันทำอะไรเราเนี่ย พวกเรายังพอรู้เรามามันก็มาเยี่ยมมาอะไรเราสามารถส่งข่าวออกไปได้ และถ้าเราส่งข่าวออกไปได้ก็เตรียมตัวได้ ระวังตัวได้ เพราะฉะนั้นก็จะไม่มีใครกล้าขนาดนายที่ เป็นตัวเตะมีชื่อเสียงแบบนักโทษกลัวว่า แปะ มีอะไรไว้ ทำดีกับเรา เราก็รู้ว่าที่ทำดีกับเราเนี่ย ไม่ใช่มาซีอะไรกับเราหรอก กลัว พวกเนี้ยกลัว เวลาทำนักโทษข้างในแล้วเกิดข้างนอกมีพวกมีพ้อง แล้วยิ่งถ้าไปเกิดไปทำหนักๆปางตายอย่างเงี้ย พวกเข้ามาก็ มันก็ต้องปางตายเหมือนกันนะ ใช่ไหม เนี่ยโดนตี3 ครั้ง จำตลอดชีวิต อารมณ์ตอนนั้นชีวิตมันอัปยศโอสูมาก บอกแฟนคลับทุกคนเลย ที่เตือนอยู่ทุกวันว่าอย่าเข้าคุกอย่าเฉียดคุก เพราะว่า เข้าไปแล้ว เราแทบไม่มีสิทธิเสรีภาพอะไรเลย พูดอะไรไม่ได้ ขนาดว่าต้องใช้หัวสมองใช้อะไรอย่างดีแล้วก็ยัง ต้องระวัง อีกเยอะเป็นชีวิตที่ ไม่น่าอยู่เป็นชีวิตที่ไม่มีความสุขอะไรทั้งสิ้น อยู่ข้างนอกดีฟ้า สบายสบาย <laughs> อยู่กับลูกกับเมียอยู่กับ ญาติพี่น้อง มีความสุข อยากเห็นใครก็ได้เห็น อยู่ในคุกก็ อดอดอยากอยาก อยากเห็นใครก็ไม่ได้เห็น อยากเจอใครก็ไม่ได้เจอถ้าเขาไม่มาหาเราเดี๋ยวยิ่งสมัยนี้เราเยี่ยมญาติยากมากเพราะว่าคดียามเยอะ เพราะนั้น คุกมันเป็นอย่างนี้ อย่าได้ อยากเข้าไปเลย มันไม่ใช่ชีวิตที่น่ารื่นรมอะไรทั้งสิ้น ฝากแฟนคลับไว้ทุกคนนะครับ ช่วงนี้ ถ้า อาการดีขึ้น มีแรงขึ้น ก็จะมานั่งคุยนั่งพูดกับแฟนคลับ คุยเรื่องราวเก่าๆให้ฟัง ครับถึงแม้ว่าคนดูไม่มากแล้วตอนนี้คนดูน้อยไม่ค่อยมีใครดูแล้ว <laughs> เบื่อ ไม่อยากดู ไม่ดูเอาเท่าที่มี เอาเท่าที่คนที่เขายังดูเราอยู่แค่นั้นเพราะว่าเราไม่ได้หวังอะไร ทำไปสะสมไป ถึงวันไหนรายได้มันถึงเกณฑ์เขาก็ส่งเงินให้เราถ้าไม่ถึงเกณฑ์เขาก็ยังไม่ส่งก็แค่นั้นเอง ถือว่า ทำเพื่อสาธารณประโยชน์ ให้กับคนรุ่นใหม่ ได้นำไปเป็นข้อคิดได้นำไปเป็นอุทาหรณ์เตือนสติเอาไว้ว่าอย่าใช้ชีวิตให้มันประมาทอย่าใช้ชีวิตที่มันโลดโผนมาก แล้วมันก็จะ ได้ไม่ต้องเป็นอย่าง แป๊ะ ชัยยศนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอกราบลากันแต่เพียงเท่านี้นะครับขอให้แฟนคลับของแป๊ะ ชัยยศทุกคนจงมีความสุข ความเจริญ มีชีวิตที่สุขสบายทุกคน สวัสดีครับ